สถานการณ์สุขภาพปัจจุบัน การกลับมาแรงของโรคต่างๆที่น่ากังวล คุณรู้ไหมว่าโรคต่างๆที่เราเคยคุ้นเคยกำลังกลับมาแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้มีข้อมูลที่น่ากังวลมากขึ้นทั้งจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการไม่ได้รับการรักษาหรือป้องกันโรคที่เหมาะสม และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพื่อปกป้องตัวเองและคนรอบข้าง โรคไข้หวัดใหญ่ การกลับมาแรงที่น่ากังวล โรคไข้หวัดใหญ่กำลังกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ร้ายแรงขึ้นด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยสะสมกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสาม ราย และผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า รายส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปี และผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว แต่ที่น่ากังวลคือมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสอง รายไม่มีประวัติรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนในการป้องกันโรคนี้ และนี่คือสิ่งที่คุณควรทำเพื่อปกป้องตัวเอง หลีกเลี่ยงที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดหรือป่วย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง โรคติดเชื้อไวรัส RSV RSV เศร้าอันตรายที่ถูกมองข้าม โรคติดเชื้อไวรัส RSV RSV อาจดูเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงแต่สำหรับเด็กเล็กหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคนี้อาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตอาการเริ่มต้นคล้ายไข้หวัดแต่อาจพัฒนาเป็นอาการรุนแรงเช่นไอแรงหอบเหนื่อยหายใจมีเสียงหวีดหรือเสียงคลืดคลาดในลำคอโรคนี้สามารถติดต่อได้จากละอองเสมหะของผู้ป่วยและการสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนเชื้อ ดังนั้นการป้องกันโรคนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สอนเด็กล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกัน งดไปสถานที่แออัดในช่วงที่มีการระบาด หากเด็กป่วยควรหยุดเรียนและพบแพทย์เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ โรคมือเท้าปาก การระบาดที่น่ากังวลในสถานศึกษา โรคมือเท้าปากกำลังกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขในสถานศึกษาด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเอนเทโรไวรัสซึ่งสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อหรือการสัมผัสผ่านของเล่นและจุดสัมผัสร่วมกัน ดังนั้นการป้องกันโรคนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สถานศึกษาควรคัดกรองเด็กนักเรียนก่อนเข้าเรียน แยกเด็กป่วยออกจากเด็กปกติ หากพบเด็กป่วยสองรายขึ้นไปในห้องเดียวกันภายในหนึ่งสัปดาห์ ควรปิดห้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งวัน เพื่อทำความสะอาดและแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ โรคเลปโตสไปโรซิสไข้ฉี่หนูเศร้าอันตรายที่ถูกมองข้าม โรคเลปโตสไปโรซิสไข้ฉี่หนู อาจดูเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงแต่สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคนี้อาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิตโรคนี้มาเกิดหลังลุยน้ำหรือย่ำดินเปียกที่ปนเปื้อนปัสสาวะหนู ดังนั้นการป้องกันโรคนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สวมรองเท้าบูทและถุงมือยางขณะลุยน้ำหรือทำความสะอาดบ้าน ล้างมือล้างเท้าอาบน้ำทันทีหลังทำความสะอาดบ้านหรือลงแช่น้ำหากมีไข้สูงปวดศีรษะหนาวสั่นปวดเมื่อยตัวหลังลุยน้ำภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ให้รีบพบแพทย์และแจ้งประวัติการสัมผัสน้ำ คำถามที่น่าสนใจ ทำไมผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวจึงเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อโรคต่างๆ การฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันโรคได้อย่างไร และทำไมการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำไมการป้องกันโรคในสถานศึกษาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และมีวิธีอะไรบ้างที่สถานศึกษาสามารถทำเพื่อป้องกันโรค สรุป การกลับมาแรงของโรคต่างๆ ที่น่ากังวลนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการป้องกันโรคที่เหมาะสม โดยเฉพาะการฉีดวัคซีนและการรักษาสุขอนามัยที่ดี ซึ่งจะช่วยลดการแพร่เชื้อและปกป้องตัวเองและคนรอบข้างจากโรคต่างๆ ที่อาจส่งผลร้ายแรงถึงชีวิต